กัดลูกปลาน้ำบานเลย ไม่รู้ช่อนไม่ชะโดปอก มองไม่เห็นตัวเลยไปไหนแล้วไม่รู้ จริงน้ำใสมองเห็นพื้นเลยนะครับ เอ้าโฉบ เอ้ากัดครับ
Wow.
เอ้ากัดในที่รกๆเลย กัด มองมาไกลๆก็เห็นมีกัดกันข้างตลิ่งขึ้นข้างตลิ่งนะ พอมาใกล้ๆก็ไม่เห็นมีนะ ดูดิจุดลกๆแบบนี้ครับ ข้างตลิ่งมันน่ามีช่อนเลยนะ อุ้ยอุ้ยมีตัวกัดแล้วครับ พูดไม่ขาดครับ กัดครับกัดครับ กัดเลยตัวนี้ ครับผมก็สวัสดีนะผมเพื่อนๆนะนักตกปลานะก็เจอกันกับน้าศาลอีกหนึ่งคลิปนะครับกับ การตกปลาช่อนนะก็วันนี้ก็ยังมาแนวเท็กซัสริกเหมือนเดิมนะครับผมเป็นแนวที่น้าศาลชื่นชอบที่สุดนะ
Okay.
ก็วันนี้อยู่ที่ เป็นแม่น้ำกงจีนนะแต่เป็นท้ายคลองแล้วนะ เป็นโซนที่น้ำตื้นนะครับผมเขาลอกไปได้สักเดือนหนึ่งแล้วแหละนะ ก็หมายนี้เนี่ยมีช่อนชะโดปลากายนะแต่โซนน้ำตื้นเนี่ย ชะโดคงจะไม่เข้ามาอยู่เท่าไหร่นะอย่างดีก็คงมีชะโดป๊อกนะครับผม ก็จะลองตีเลาะหาปลาช่อนดูนะ ลองแย่ๆดูเผื่อจะมีนะครับผมโอเคผลงานจะมีมากน้อยแค่ไหนก็เดี๋ยวไปติดตามชม ก็อุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้นะครับผม ก็เหมือนเดิมนะเป็นคัน Daiwa Blazon นะ 5-12 นะผมความยาว6.8 นะ ก็รอกเป็น ALPHAS SV นะครับผม 2021 นะรอบ 7 นะครับสายเป็น PE 1 Weebass Samurai นะ สายหน้าก็เดียวโกะ20 ปอนด์นะครับผม นี้เล่นเป็น Bigass 3 นิ้วน้องเล็กเหมือนเดิมนะตะกั่ว3 กรัมล็อก line stopper ไว้ไม่วิ่งนะ
Okay.
ก็ตัวเบ็ด 1O นะผม ช่องทางการสั่งซื้อเหยื่อก็อยู่ใต้คลิปนะ ตอนนี้เดี๋ยวกำลังยืนสังเกตการอยู่ว่าปลามันจิบตรงไหนกันนะ แต่ปลาช่อนเนี่ยยังไม่เห็นนะเห็นแต่ชะโดป๊อกเนี่ยนะที่มันจิบนะ ไซส์โลไซส์2อย่างเงี้ยนะ ถ้าโดนชะโดเข้าไปก็คือไม่ต้องสืบครับส่ง ขาดอย่างเดียวนะ แต่ก็ไม่แน่นะ อุ้ยนู่นนู่นนู่นมีไล่ลูกปลาตรงนู้น น้ำตื้น แต่เมื่อกี้เจอมือเขียดนะครับผมเขาเพิ่งออกไปนะ เขาตีเขียดนะ ตีใส่ตรงที่มันไล่ลูกปลาเลยมันยังไม่กัดเลย <laughs> เพราะแถวนี้คนตีเขียดเยอะมากนะครับ แต่ก็ไม่เสมอไปหรอกนะบางที่เนี่ย ไม่กินเขียดกินเหยื่อปลอมครับ บางที่ไม่เอาเหยื่อปลอมก็ไปเอาเขียดไปตีอ่ะง่ายนะ เมื่อก่อนไม่เชื่อเหมือนกันเจอมากับตัวแล้วครับเอาเขียดไปตีเนี่ยไม่กินนะ พอพยายามเท็กซัสกินนะ แล้วก็บางที่ก็ เท็กซัสไม่กินนะเอาเขียดไปตีกินเลย เอา ก็ปลาอยู่ตรงนั้นพอดีอ่ะ ปลาตื่นไปเลยครับโอ้ย จบกัน ไม่มาซ่อนตาเบ็ดเหรอ กัดลูกปลาน้ำบานเลย ไม่รู้ช่อนไม่ชะโดปอก มองไม่เห็นตัวเลยไปไหนแล้วไม่รู้ จริงน้ำใสมองเห็นพื้นเลยนะครับเอ้าโฉบ เอ้ากัดครับ เอ้าโฉบสองทีเลย แต่ไม่ติด โฉบแล้วคายเลยนั่นเห็นตัวอยู่ครับเอ้าแล้วเหยื่อกูไปติดตรงนั้นซะด้วย งามไส้เอ้ยลงไปปลาก็หนีอีก <laughs> อะไรวะเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย เมื่อกี้ขึ้นมาโฉบเห็นตัวอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ดำลงไปอยู่แถวๆนี้แหละ เราเข้ามาใกล้มันแล้วจะเอาอีกหรือเปล่า รอยยืนตีนี่ก็เตียนเหมือนกันเลยนะข้างล่างเนี่ย ไม่ธรรมดาเหมือนกัน หายไปเลยครับดำดินหายไปแล้ว เอ้ากัดในที่รกๆเลย โอ้โหกัดในที่รกๆเลยครับ เสียงวัดเลยนะผม โอ้อย่างนั้นไม่กล้าส่งหรอกนะมันกัดในกองไม้เลยอ่ะนี่ตัวนี้ตื่นขึ้นแล้ว โอเคครับผมรอดแห้วใสสวยด้วย <laughs> โอ้ผมจะได้อย่างเงี้ยนะ ตียัดเข้าไปผ่ากองไม้ครับ น่าจะเลยครึ่งโลนะตัวนี้6 ขีดน่าจะได้ครับสวยๆเลย โอเคครับผมเท็กซัสริกบิดแอดรัวไทยแลนด์ เต็มปาก ตีใส่หน่อยสิเล่า มีกัดอีกไหมเนี่ยตัวเดียวนี่แหละมั้ง ดูจะเป็นชะโดซะมากกว่าละมั้ง ขึ้นตรงกลางแบบนั้นแหละ เข้าหมายลกๆพื้นข้างล่างลกแบบนี้ก็ไม่ต้องเคาะติดพื้นกันมากนะครับผม ก็ยกมานะลอยๆมานะ
Okay.
กัดครับ โอ้ขาดเลย โอ้โห ไม่เล็กครับ โอ้ชะโดแล้วมั้งตัวนี้ สายขาดเลย กัดสายขาดเลย <laughs> น่าจะชะโดป๊อก ย้ายเข้ามาข้างในครับมุมนี้มุมสวยเลยนะ แต่จะมีตัวไหมอันนั้นไม่รู้ ยืนอยู่ตรงนั้นเด็กมาตีก็เห็นเราได้ปลาตรงนั้นก็มันก็ตีไขว้ซ้ายไขว้ขวาไปหมดครับ เด็กก็มีคนโตก็มีนะ ตียังไม่รู้จักมารยาทหรอกครับ เราตีตัวนั้นมาแย่งตีก็ตีไขว้อะนะ เราไม่ได้ห่วงแล้วครับแต่จู่ๆมี <laughs> คนมาตีขวางหน้าในจุดที่เราตีอยู่เนี่ย มันก็แหม่นะ เนี่ยตามซากของไม้แบบนี้มันน่ามีตัวโดนจริงๆนะ ปลาไม่แดกเก็บหอยไปต้มดีกว่ามั้ง หอยเยอะซะด้วย ว่าหอยเยอะจริง ปลาไม่แดกไปจีหอยกันดีกว่า หอยเพียบเลย โอ้โห เอาเลยแล้วกันครับอยู่ด้วย โอ้โหคว้าเลยครับ คว้าหนักเลย ตัวนิดเดียวไม่กัดดุจังแล้ว มาแล้วครับแต้มที่สอง เกาะตะลิ่งอยู่นะ คว้าสแลงเลย โอ้กลัวเก็บหอยก่อนนะ <laughs> เก็บนะครับผมไปทำแดดเดียวหมดนะ ไซส์นี้แดดเดียวแม่ชอบครับ แต้มที่สอง บิ๊กแอสโรเทเลนสุดยอดครับถ่ายรูป เวลามองมาไกลๆก็เห็นมีกัดกันข้างตลิ่งขึ้นข้างตลิ่งนะ มองมาใกล้ๆก็ไม่เห็นมีนะ ดูดิจุดลกๆแบบนี้ครับ ข้างตลิ่งมันน่ามีช่อนเลยนะ อุ้ยอุ้ยมีตัวกัดแล้วครับ พูดไม่ขาดคำเลย เรียบร้อยครับผม ออกคุดคุดคุด ขึ้นมาโอ้โหปลาหลุดเหยื่อติด ตามมาแต่ขอนไม้เลยนะ โอ้ก็จะเจอตัวได้นะ ตรงนั้นก็ไม่ได้ เจอปุ๊บ ก็ไปปั๊บ ไม่ได้เห็นหน้ากันเลย อย่างที่บอกครับปลาช่อนมันเจอตัวโอกาสกัดมันมีเยอะอยู่แล้วนะ แต่ส่วนใหญ่มันไปชะโดครับ ปลาช่อนก็เลยไม่ค่อยอยู่เกาะตลิ่งกันนะ ไม่รู้ไปหลบกันอยู่ตรงไหนกันนะ ที่นี่ชะโดเป็นเจ้าวังนะครับ คือไปยืนตรงไหนก็มีตัว จิบหมดนะ มีทุกจุดครับ เนี่ยดูดิแพ็คคู่เลยตัวนี้ หย่อนใส่หัวแม่ง กัดเดียวจะขาดให้ดู กัดครับกัดครับ กัดเลยตัวนี้ ช่อนหรือชะโดไม่รู้แต่แรงจัง อย่าหลุดนะครับ โอ้โหมาติดไม้ตรงนี้อีกเอ้าหลุดครับ น่าจะช่อนโอ้โห ทำไมแรงจังวะชะโดว่าแล้วไง นึกแล้วครับเนี่ยไอตัวขาดเลยครับ คือกัดกระชากนะครับผมต้องสวนเลย ปากฉีกไปดิ ชะโดป๊อกครับกับเท็กซัสริกนะ นี่ข้างตะลิ่งนะเนี่ย โอเคครับผมเดี๋ยวถ่ายรูปแล้วปล่อยไป ไม่ต้องสวยมากหรอก ไปครับ
Okay.
บ๊ายบาย หาใหม่ครับ โอเคก็สำหรับวันนี้ก็คงต้องจบทริปแค่นี้นะครับผมสุดความสามารถแล้วนะ แม่น้ำมันเต็มไปด้วยชะโดนะครับ ก็ปลาช่อนเนี่ยไม่รู้ไปหลบอยู่ตรงไหนหมดหาตัวเจอยากมากนะครับ ส่วนใหญ่ก็จริงๆกัดบ่อยนะ แต่น้าศาลไม่ลบออกหมดนะครับก็สงสัยเป็นชะโดละกัดแล้วปล่อยกัดแล้วปล่อยนะ ดูสภาพไม้ครับ กว้างใหญ่ขนาดนี้มันก็ยากที่จะเท็กซัสหาปลาช่อนนะ โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ